Fuckers better move. If a motherfucker try me, I'ma put him on the news. Right now, I don't want no fucking bitch. Cause I came in the club and I hit the face.
เฮ้ย
Watch out, motherfucker, cause I'm looking for a lick. Got diamonds on my wrist, brass knuckles on my face. I'm fucking motherfuckers in the face in the pit. Might hit him in the head, I got a hundred in the clip. Wait, little bitch don't want that. I'ma put a blade through his chest.
เฮ้ยโดนเฉย
Right now, the chopper gon' have a run it. I'm fucking on this bitch, I'ma fuck up her
<laughs> ปั๊บคอย
I'ma hit a bad little bitch to the crib, she up the slide. I'ma walk up in this bitch, I don't care if you tell me come in. Cause I came in this bitch and I'm looking for a body. I feel like murder is a motherfucking hobby. And I'm coming off the top, feeling like I'm Jeff Hardy. Blood on the dance floor, welcome to the party. Blood on my shirt from the vendetta. Fucking in the Facebook booth, that's so get up. Heads up, I'm getting fed up. Pull up with the gun and run your head up.
ร้อยไปดิ คุณจะพามารู้จักกับปืน FR AVANCER ปืน AR ที่แม่งโคตรดี นึกว่า เอส เอ็ม จี เถอะ <laughs> โอเค มาดูของแต่งกันเลยครับผม scope ที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เลย ตัวนี้เลย แล้วก็เลเซอร์ก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็ปากกระบอกก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้ามจับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ magazine หกสิบ แค่นั้นแหละ อ่าเดี๋ยวไปดูของการจูนกันเถอะ เออ จูนผมก็จะหลักๆเลยผมก็จะเป็นความแม่นยำ แล้วก็นี่นะและลดแรงถีบอะไรประมาณนี้ เออ อันนี้ก็จะเป็นลดแรงถีบ อันนี้ก็จะลดแรงถีบเหมือนกัน ส่วนด้ามจับก็จะเป็นความคล่องตัวกับอ่าลดแรงถีบ โอเค หลักๆเลยก็จะมีประมาณนี้ครับผม แล้วก็นี่ skin ก็จะเป็นแบบ skin โง่ๆธรรมดาธรรมดา <laughs> แล้วก็จีแมว หลักๆเลยก็จะมีประมาณนี้ครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่าปืนนี้แม่งโคตรดี <laughs> แม่งโคตรรัว บอกเลยว่าโคตรรัว ยิ่งกว่า เอส เอ็ม จี อีกผมจะบอกให้ <laughs> โอเค ไปเจอกันในเกมครับผม
Five seconds, five seconds! Lockdown. Secure and hold the target areas to win. High value zone one. Secure to earn additional points.
มาดิวะ มาดิวะ อุ้ยเยอะจังวะ โอ้ย โดนแฟดไอ้เหี้ย เอา เฮ้ย อย่ายุ่งกับกู มันตามมาทุกคน มันตามเราว่ะ อื้อหือนิดเดียว เรียบร้อยไปดิ ลงน้ำก่อนกู เอ้ย มันเยอะจังวะ โดดลงมาดิ โดดลงมาดิ เรียบร้อย กระสุนค่อนข้างรีช้านิดนึง โอ้ยเฮียแฟด โอ้ยกูโดนอะไรวะเนี่ย ไปก่อนละจ้า ล้ม มองไม่เห็น ระยะไกลเกิน ควันแม่งบัง เอ้ย กูยังไม่ตาย
Fifteen seconds.
เออ ล้มไปดิ
Locations updated. Secure the new zone.
โอ้โห
Stand by for new zone.
โอ้โห นิดเดียว โอ้รีกระสุนไม่เสร็จสักที เจ้า เฮ้ย รอดเว้ย เฮ้ย คุยเหอะ แม่งมันทำอะไรอยู่วะ คือมันไม่โดดอะเมื่อกี้ แม่งจะไปใส่เกาะเฉยเลย มันเป็นอะไรกับกูมากไหม เกือบตาย เกาะทองยิงไม่แตก
High value zone located.
มุมหลอยฮะจังหวะนี้ โอ้โห เกาะไม่สะเทือนเลย
Zones have relocated. Get moving.
เรียบร้อยไปดิ ใครบอกว่าเปิด เอ้ย
New zones online.
เนี่ยเห็นไหมรีกระสุนไม่เสร็จเมื่อกี้ โอ้ย มากูใช้อีเต๋อนี่มา
Be advised, the enemy's close to victory.
มาดิ อีเต๋อกูจะไล่ฟันมึง
Our mortar strike is inbound.
เฮ้ยไม่โดน อือ ไอ้เหี้ยกูตายคาน้ำไม่ตายไม่ตายกูยังไม่ตายยังไม่ตายขึ้นได้อยู่ขึ้นได้อยู่ ขึ้นไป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  โอ้กูรอดเฉย ปั๊มเกาะเร็ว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  ไอ้เหี้ยเก่าระเบิด โว้ยเอ้ยเกือบขึ้นบนดีกว่าจังหวะ เมื่อกี้มันอยู่นี่ไง เรียบร้อยฮะ เฮ้ยมีคนมา ไอตัวเดิมเลยไอตัวเดิมเลยเออ
Fifteen seconds.
อืมอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้โหนิดเดียว
High value.
นี่ เอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยโดนสไน จากไหนวะ
Zones are relocating soon.
เรียบร้อย โอ้ยเยอะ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  โอ้ยโดดไปขึ้น กูไปก่อนเดี๋ยว <laughs> กูยิงได้แล้วกูก็ไปก่อนแล้วจังหวะนี้ ร้อยกูลาดหมดเลย <laughs> เฮ้ยโดนเฉย <laughs> โดนมีดกูเฉย เฮ้ยใครลาดกูอีเวน อุ้ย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 เนี่ยเนี่ยเนี่ย แม่งคือจะใส่เอ้า ไอ้เหี้ย
Enemy dropping into the A O.
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า กลับมาแล้วจ้า ร้อยวิดิจ้า อยู่ไหนไอ้ต้นไม้มันคือตายแล้วโอเค เฮ้ย โอเค เฮ้ยมีคนก่อม่วงอยู่ อ๋อโอเคช่างมา เมื่อกี้ยิงติดเกาะม่วงก็เลยแบบ หืม เฮ้ย กูโดนล้านอีกแล้ว เฮ้ยข้างล่างมีสองตัว สงครามแฟดสงครามแฟด เอ้า ไอ้เหี้ยเคมอ โอ้โหมองไม่เห็น เกือบไปแล้ว นิดเดียว เอ้ย กูละเกียดกับระเบิดจริงเลยมีกับข้าวแทนไหม เอาจียัดเข้าหน้า เอ้ยเหยียบเสียชิบหาย อุ้ยเต็มหัว โอ้โหจ้าลูกซองไฟจ้าไปเล่นกับพ่อนะไอ้เหี้ยสิบสองวิทันปะวะ ขอทักคิวดิ เออได้อยู่
Enemy soldier incoming.
มีดเบาอุ้ยไอ้เหี้ย โอ้โห กูโดนแอร์ทัไต แม่งเวรกรรมจัดเลยอ่ะ ดอกแรกปามีดไม่โดนดอกสองแม่ง ซ้ำไม่ตายอีก โอ้โห เวรกรรมจัดจัด
Stand by for new zone.
อืมสาดกระสุนเข้าไป ออกมาออกมา
Compromised.
นี่ <laughs> ฮ่า ฮ่านี่ <laughs> เจอแล้ว แอร์ไตไม่แดก
支援を要請する。
บืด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 เออโดนให้กูสักหน่อยก็ยังดี เอาไอ้เหี้ยมันยังอยู่ข้างใน
Contesting the zone. We're advancing on the zone. Enemies attacking hotel.
โอ้โห
We're contesting the zone.
เจ็บปะน่ะเจ็บปะน่ะ <laughs> ทำอะไรอะครับ เมื่อกี้ถ้าไม่เอาโล่ออกนี่ก็รอดไปแล้วนะ ฟันด้วยอีเต๋อนี่ อีเต๋อโอ้โหกูโดนสตันเชี่ยมากเชี่ยมาก
New zones will be active soon. Get ready.
ไอ้เหี้ย กูปาเอาแล้วมันไม่เปลี่ยนปืนให้กูด้วยนะ ใครไม่รู้กูยิงไว้ก่อน
New zones are ready for capture.
นี่ ฟู กูลงน้ำไปแล้ว <laughs> เฮ้ยมีเสียงคนวิ่งอยู่ข้างหลัง โอเค เอาเรียบร้อยไปดิ อยู่เฉยๆไอ้หนู ให้พี่ยิงหัวซะดีๆไม่โดนหัวว่ะ
まない。ちょっとやりすぎ。
อะไรอ่ะพ่อหนุ่มอะไรเราถือโล่อะไรยัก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  <laughs> จะยิงก็ไม่ยิง
Hopping into the A O.
ได้อยู่โอ้ยเล็งกูเยอะจังเลย รักกูจังเลยพวกนี้ โอ้โหมันไปนู่นแล้ว อืมกูได้สองตัวกูก็ดีใจละ ฮ่าฮ่าฮ่า เราต้องสนองให้ด้วยแอร์ไต <laughs> ตายแน่ ตายแน่ บึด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 ไม่โดน เอ้ยโดนเฉยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วอยู่ไหน ชวบนี่ขอยิงสักทีอือ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยอะไรอะ บนสะพานบนสะพาน สะพานเพียบเลย โอ้ ไอ้เหี้ยโดนไปดิ <laughs> แม่งกูลนเองเว้ยจริงกูน่าจะเดินหน้าไปเมื่อกี้ก็จบแล้วแต่รถมันช้าไง กูไม่น่าลงเลย เอ้ย อืมเรียบร้อยไปดิ อืมเรียบร้อยไปดิเอาตัวเถอะ
Ano, putang ina nyo.
เอ้าล้มหนึ่ง อุ้ยเฮียพีจีพ่อมึง <laughs> โอ้ยฝ่ายยิงล้มทั้งสองตัว พีจีมาจากไหนวะ เศร้าเลย
Targets are marked.
นี่ตายไปนะ นี่มึงใช่ไหมลูกซองไฟ มึงใช่ไหมมึงใช่ไหม เรียบร้อย มองไม่เห็นนะเมื่อกี้ ไม่ต้องแปลกใจแล้วว่าทำไมผมมองไม่เห็นเพราะว่าผมปรับภาพแม่งสุดทุกอย่างเลยก็คือมองไม่เห็นอะไรเลย โอ้ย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 สไน แอร์ไตลงอีก วิ่งมาจากไหน มึงอีกแล้วใช่ไหมใครก็ไม่รู้น่าจะเป็นไอ้สไน ผมว่าใช่ ปล่อยมันตายใจ อ๋อ มันก็ยังนั่งอยู่ข้างใน
High value zone located.
นี่ไง เพื่ออะไร ทำไปเพื่ออะไร <laughs> ทำไปเพื่ออะไรครับน้อง
We're running out of time. Get those zones secure.
โว้ยเหี้ย
Dropping into the A O.
ไม่อยู่กันเพียบเลย โอ้โหกูโดนหนีจากข้างบนมาโดนข้างล่าง <laughs> เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
New zones coming online.
กูโดนข้างล่างอีก เฮ้ย กูรอดเฉย กูรอดได้ยังไง กูรอดได้ยังไงครับผมขอถามหน่อยครับว่าผมรอดได้ยังไง ไอ้เหี้ย
Zones are online.
<laughs> กูรอดได้ยังไงครับ แต่ตอนนี้กูจะไม่รอดแล้วครับ โอเคฮะ กูรอดได้ยังไงครับ โอ้โห ลูกซองไฟไปเล่นกับพ่อมึงนะไอสัตว์ นี่ฮะ ไม่ต้องชุบฮะ เดี๋ยวพี่ชุบให้น้องไปเกิดไปไหม โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย โดดมาดิ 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 อู้ ไอ้เหี้ย
这有的跑哪去了？
จ๊ะเอ๋ทำอะไรจ๊ะ
すまない。ちょっとやりすぎた。
ทำอะไรจ๊ะทำอะไรจ๊ะ ไอ้บ้า โอ้โห ข้างหลังก็ยิง ข้างหน้าก็ยิง เอาไอ้บ้า มึงมานั่งตั้งแต่เมื่อไหร่ กูก็ตกใจหมดเลย โอ้โห ไปเล่นคนเดียวเลยกองไฟนะ
Hostile dropping into the area.
โอ้ย กูระเบื่อพวกเล่นลูกซองไฟวะ
Going faster.
โอ้โห กูโดนระเบิดเจาะผนังเรียบร้อยเลยกู มากดตายไปเลยแล้วกัน
An enemy squad is halfway to Mission King Delta. Enemy dropping into the A O.
เน้นๆ
New zones identified. Lock them down.
ลงไปดิ
Enemy soldier incoming.
หัวเน้นๆหัวเน้นๆ เรียบร้อยอีกตัว จะซ้ำไม่ได้วะ ตายยังเออโอเค Perfect shot ก็ได้แต่ยิงข้างหลังกูแหละแต่เขาก็ไม่รักมึงเหมือนเดิมอ่ะ <laughs> โอ้ยนี่ไง ใครวะใครวะ โอ้ ทิ้งเพื่อนเฉยเลยเมื่อกี้ไอตัวเมื่อกี้ เรียบร้อย เอ้ยไอ้เหี้ย ร้อยร้อย เอ้าฟัก <laughs> ฟัก อ๋อเขาใส่เขาอยากกินฟักหรือเปล่าเออเขาเลยบอกเราแบบฟักอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมเขาน่าจะหิวข้าวก็แหละเขาน่าจะยังไม่ได้กินข้าว หรือสิบเก้าวิสิบเก้าวิ เอ้า เออเออเออ ไอ้เหี้ยแม่งปามีดโดนพอดีเลยเมื่อกี้เอ้ยเออเลย เออแม่งฮาดีว่ะ